ไม่เปลี่ยนไป
ดูแบบอย่ากรีดดูยังไงอะ
ลมจำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักเคยรักกันจำฉัน
ขอร้อง
หรือเขารักกับ เนี่ยอันเนี้ยเหมือนมันแบบเนอะ
จริง
เอ๊ะ
เย้ และแล้ว
มันก็มาแล้ว
วันที่หกหกโมง
จารึกไว้เลยในประวัติศาสตร์ชาติไทย
จารึกให้ขึ้นใจเหมือนชื่อเพลงว่าขึ้นใจ
มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจตรงนี้มันขึ้นใจเลย แล้วก็ต้องร้องให้ขึ้นใจด้วย
แต่ก่อนเพลงจะมาเขามาไลฟ์สด และเนี่ยนั่งดูไลฟ์สดแล้วก็ ดูทวิตด้วย แล้วมันก็มีคนนึงลง ว่า อย่าลืมมาฟังเพลงกันนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองกับหนูที่ไลฟ์สดอยู่ ก็รู้แหละว่าอยากดูคนแรกเหมือนกันน่ะ แต่ตัวเองก็ดูไปกองถ่ายมาแล้วปะ
ขิงไหม
ทั้งสวน
หมายถึงว่าเม็ดด้วย เอาแต่เขาไม่เม็ดนะนี่เขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้
อืม เขาบอกแต่ว่าเขาแค่ขิงเฉยๆเขามาทั้งสวนเลยทั้งไร่
เออ ซึ่งเพลงวันนี้ซิงเกิลที่สามแล้วนะคะ ของ NuNew ของลูกมามีนะคะ เป็นเพลงชื่อว่าเพลง
ขึ้นใจ
ถูกต้องขึ้นใจนี่มี challenge ละ
เอาขึ้นหิ้ง เอาขึ้นหิ้งเลยด้วยเพลง
เออ เป็นเพลงช้านะ ออกแนวอกหัก
ใช่
เศร้า นุบอกแล้วมันเศร้า ดูไลฟ์แล้วเป็นไง
ดูไลฟ์แล้วคือมันมีแบบรูปเมื่อก่อนอะที่แบบเขาเอามาให้หนูดูว่าแบบรูปเนี้ยเป็นเพลงอะไรแล้วหนูบอกว่าอุ้ยเมื่อก่อนก็ปากซีดเหมือนกันนะเนี่ยแต่พอหนูบอกว่าเขาเข้าไปดูใน
อืม
X อะหนูบอกว่าโหแต่ตอนนี้ปากนี่แดงฉ่ำเลย
โอเคค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าขึ้นใจแล้วก็ได้พี่แอมอีกแล้วเป็นคนแต่งคือพี่แอม่แต่งมันก็จะ <laughs> พี่ซีเคย
ใช มันก็จะร้องไห้
spoil ไว้ว่าอะไร มันจะแบบ <laughs> อย่างนี้
ใช่แล้วก็ได้พี่อิงฟ้าเป็นนางเอก เอ็ม วีด้วย
ใช่ ฝากแฟนคลับอิงฟ้าเอ็นดู NuNew ด้วย ตรงนี้ ไปดูเลยไหมอยากดูแล้ว
อยากดูมาก
รอคอยวันนี้มานาน เป็น Official เอ็ม
ไป
วี เพลงขึ้นใจ
ขึ้นใจไป โอ้โห
นี่เปิดมาเป็นอย่างนี้เลย
สวยมากอะ โอ
โอ้โห
้
อื้อหือ น้องคณินปะเนี่ยลูก
เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆเพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเราวันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นยังต่อเขา
หืม อืม
แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป
ดูแบบอย่ากรีดดูยังไงอะ
ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน
ปวดหัวเลย
มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยและใจ
จะตั้งใจฟังจะตั้งใจฟังเพลง
ฉันคิดถึงเขาเท่าไร ฉันมีคำถามที่ใจอยากรู้ จำฉันได้อยู่ไหม ค คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
แค่ฮุกแรกอะ
อืมสวยมาก
ฉันก็ยินดีที่เธอได้มี รักครั้งใหม่ ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ เอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีผ่านหรือเปล่าที่เธอยังจำคนคนนี้ ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่ไหมใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้
อืมจบ
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
โอ้โห ขอร้อง
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
อืม
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ จำฉันได้อยู่ไหม
สวยมากแบบนี้
คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เเคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
โดนสะกด จะร้อง
เออจะร้องไห้เหมือนกัน เซอร์ไพรส์หนึ่ง
เข้าใจเข้าใจแล้ว
เซอร์ไพรส์หนึ่ง
เข้าใจ คือถ้าฟังแบบเนื้อเพลง แบบตั้งใจฟังเลยคือจะเข้าใจ
อืม
เออ
เข้าใจเข้าใจมีนอะไหม
เออเข้าใจว่าแบบ
ก็คือเหมือนพอเปิดมาเมื่อกี้เป็น ที่
ใช่เหมือนเหมือนเป็นปัจจุเออปัจจุบันแล้วแบบมีพี่แม็กไม่รู้ว่าพี่แม็กเป็น
อิงฟ้าสุดแดงปัจจุบัน ไงอืม ก็คือเป็นแฟนในปัจจุบันนี่แหละ
เออ
แต่ก็พอฟังเพลงนั้นแล้วมันก็คือเพลงที่หนูแต่งปะ
เหมือนกลับมาฟังเพลงที่แบบเออแล้วก็แล้วก็หลับตาแล้วก็แบบย้อนแบบย้อนเออเหมือนฟังเพลงแล้วแบบ
แล้วก็กลับไปย้อน ไปตอนนู้นเออ
จำได้อะเออ
เออ
แล้วแบบ ก็เหมือนจำทุกอย่างที่แบบอยู่กับหนูได้เลยเหมือนหนูก็เป็นแฟนแฟนเก่าเออแฟนในอดีตอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนั้นหนูแฟนแฟนในเออใช่ แต่คือเหมือนมันเหมือนเมืองเหรอเมื่อกี้เมืองมั้ยเหมือนมันมันจะล่มสลายหรือสักอย่างที่ตอนที่หนูร้องไห้แล้วพี่แม็กพาอิงฟ้า
แล้ว ไม่น่าจะเป็น เออ หนี
หนีไปเออ
เออแต่ว่าหนูก็แบบอยู่น่าจะตายที่นั่น
ใช่แล้วก็เลยแบบเหมือนกลับไปแบบพอได้ฟังเพลงก็เลยแบบ
อืม เออ
แบบความทรงจำอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนมันมันไม่ใช่ความทรงจำเหมือนมันเป็นโลกคู่ขนานปะมันเป็นคนละยุคนะจริงๆแล้วแค่เขาฟังเพลงนั้นแล้วนึกถึงเหมือนเรื่องนี้มันเคยมันเคยเกิดขึ้นกับเราก็เลยแบบมีการร้องไห้ออกมาอะไรแบบนี้ปะอืม
อืม ใช่ น่าจะ
พี่แม็ก คือฉันกันสุดๆเลยเมื่อกี้อ่ะถึงพยายามจะฟังเพลง
แต่ชอบแต่ชอบชุดนะแล้วก็ชอบที่แบบ
อืม
ไม่มีการบอกหรือว่ามีพี่แม็กอะ
เออใช่
อึ่งมาก
มากมากเลยแล้วก็ฉันรู้สึกว่าเพลงมันฟัง
เห็นไหม พอมีพี่แม็กอะ พี่คนนั้นเขาก็เลยต้องตามไปไง บ้าเอ้ยเยี่ยมอีกแล้ว
เอาดูอีกรอบไหมขอแบบว่าอีกรอบมา
อันนี้ขอแบบว่า เรียกไป
เมื่อกี้คือแบบจะกรี๊ดหลายรอบแล้วแต่แบบว่า
เออ
ฮึบไว้
อันนี้ขอแบบ react ไปด้วยเอ้ยคุยไปด้วยแล้วเออแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกัน
เอ อ
เมื่อกี้ตั้งใจฟังไปไง
อืม สวยสมมง อย่างงี้ มิสแกน
เนี่ยคือสวยมากที่ไหนอะ
เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆเพราะฉันไม่
ชุดแบบ อันโน
มีคนส่ง
เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเรา
เออ นี่ไง แบบเหมือนเขียนเนื้อเพลงปะ
วันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอ
อืม
โอ๊ย
นั้นมีแต่เขา
แดดดีมากอะ หล่อไปไหน
แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไ
สามวิ
มาสามวีคือหล่อแบบ
ป
อืม
ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน
เอาปิ้วหมดเลยลูก
มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ฉันคิดถึงเขาเท่าไร ฉันมีคำถามที่ใจ อยากรู
โห
้
เนี่ยมันแบบเนาะตัดไปอ่ะสร้อยเมื่อกี้น่าจะมีความหมายสักอย่างนะ
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
อ๋อ คือเหมือนเป็นเพลงแบบจำได้ไหมที่เคยรักกันเมื่อก่อน
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
โอ้
ลืมแล้วใครที่เคย
แกจะหล่อหรือแกจะสวยแกจะยังไงชวริน
ได้หมดได้หมด
มันดูดีไปหมด
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
มีแต่น้องที่ยังอยู่ใน
อยู่ในใจเออ
ยุคนั้นน่ะอยู่ในแบบ
ไม่แบบ
ฉันก็ยินดีที่เธอ
น้องก็ยังอยู่ในใจของนี่ไง
อืม
ได้มีรักครั้งใหม่ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจเอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีบ้างหรือเปล่าที่เธอยังจำคน
เขาน่าจะแบบเนี้ยคืออีกยุคภพหนึ่งที่เขาอยู่ด้วยกันนะนะ
นี้ ลมหนาวที่ผ่านมา
คือ
พาให้ฉัน
ชุด
แกส
<laughs>
ต้อง
วยทุกชุดจริงๆ
ชุดเนี้ยเหรอ
หายเธอนั้นอยู่ที่ไหนมีใครข้างเธอใช่ไหม
แกสวยทุกชุดจริงๆ อันนี้ก็ส่ง
ฉ่ำ
ทุกเมื่อใจยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร
ชุดดำหนูแบบว่า
ยิ่งมีคำถามที่ใจ
ดูดิ
อืม
อยากรู้
เพชรเพชรเพชร
จำฉันได้อยู่ไหม
โอ้โห ชุดแหวก
คนที่เคยรักกันจำฉันได้
เนี่ยมันมันยังไม่ยังไม่ ติดไหมลูกติดกระดุมไหมอีกเม็ดหนึ่ง
ไม่มีกระดุม เป็นเชิ้ตที่ไม่มีกระดุม
ว้าวุ่นแล้วมันว้าวุ่นแล้วนะ
มันเลยต้องตามไปดูไง
ใจลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน
อุ้ยแต่ชอบอ่ะ ดูดิ
หรือมีแค่ฉันที่จำ
เนี่ยอันเนี้ยเหมือนมันแบบเนอะ
จริง
หรือเขารักกับพี่แม็กหรอ
เขาก็ใส่เหมือนกัน
จำฉันได้อยู่ไห
ใช่ปะหรือเปล่า
ใช
นี่ไงเขาก็ใส่
ม
่
คนที่เคย
ออกเหมือนเป็นแบบสร้อยคู่ปะ
จังหวะเนี้ยแม่ง
จำฉันได้บ้างไหมหรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
พี่แม็กแม่งได้ทุกบทจริงๆอ่ะ
แล้วใครที่เคยผูกพั
อืม
โคตรหล่อ
อุ้ยตอนเนี้ยลูก
นหรือมีแค่ฉันที่จำ
อันนี้เหมือนแบบยื่นเนื้อเพลงให้อ่ะ
ใจ
ว่าแต่งจบแล้วอ่ะ
อื
ให้จำขึ้นใจ
ม
อุ๊ย ฉันโยงได้ไงวะ
อืม
สวยมากอะ
ร้องไห้ทำไมคะ
หล่อทำไมคะ หล่อขนาดเนี้ย
อืมอันนี้คือแบบเนี่ยเสียดแบบไอ้นั่นไปหมดเลยอะแตกสลายอะ
อืม เออ เฮ้ยแกทำดีนะ
จำฉันได้อยู่ไหม
อันเนี้ยดีอันเนี้ย
อันเนี้ยชอบชุดชอบ
อืม
คน
กางเกง
ชอบหมด
ที่เคยรัก
พอหนูแบบเหมาะกับอะไรแบบเนี้ยแบบชุดที่มันรัดอะ
จำฉันได้บ้างไหมหรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจลืมแล้วใครที่เคย
ดูดิ สวยแล้ว สวยจนจะบ้า
อืม
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
จะ crazy อะคุณนา
สร้อยนี่ซื้อที่ไหนคะ จะเอามาใส่บ้าง
จบ เลิศนะ
โห
เอ็ม วี นี้ทุกคนมันแบบ
เป็นสี่นาทีครึ่งที่เหมือนสี่วิ
อืม เพลินอะมันแบบ
จริง ไป
ไม่ได้อวย แต่ถ้าใครจะบอกว่าอวยก็
ไปฟังให้ครบร้อยล้าน
อวย วิว
พี่คนนั้นก็คงห้าแสนละ ฟังอยู่คนเดียวคือห้าแสนแล้วล่ะ
โอเคค่ะ ก็จบแล้วคือเราอาจเรา มันเป็นตามความตามที่เราเข้าใจคือแบบนั้นนะเนาะ
อืม
<laughs> ว่า
ไม่แต่แต่หนูบอกในไลฟ์ว่าแบบเอาตามที่ทุกคนเข้าใจได้เลยเพราะว่ามันแบบแปลความหมายได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ถ้าดูเรื่อยๆก็จะแบบเข้าใจเอง
อืม
จริงดูเรื่อยๆแปลว่า
เออ ก็ได้หนึ่งวิวฟังไปเรื่อยๆใช่
ฟังทุกวันอืม วันละสิบแปดล้านรอบ
อยากฟังสดอะ ถ้าได้ฟังสดก็คงแบบ
ไปนี่ไงไป
เนาะ
showcase ไงวันที่สิบสาม
เออ หยุดพอดีเลย
จริง
เจอ
ฉันจะไป
เออ เราไปงานนั้น ถึงแม้ว่าถ้าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในสองร้อยคน สั่งแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ฉันสั่งแล้ว
เร็วมากยังไม่ได้สั่ง
ฉันขอลุ้นเป็นสองหนึ่งเลยสองร้อย
อ๋อมันมีลุ้นสองร้อยกับลุ้นวิดีโอคอลไงสองนาที
ก็ถ้าไม่ได้สองร้อยตรงนั้นฉันก็อยู่ขอบๆได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไปปั่นวิวให้นุกันนะคะ พาน้องขึ้นใจไปอีก เยอะๆเยอะๆสูงๆเลยแล้วก็
จริง
เอ็ม วี ดีมาก สวยมาก ชุด
อุ้ยตอนนี้ห้าพันสามแล้ว
หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงห้าพันสาม
ใช่ เร็วมากถือว่าเร็ว
โอเคค่ะ
ไปฟังกันด้วยแล้วก็ไปแชร์กันด้วยนะ
ใช่ แชร์ กดไลค์ กด กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง ช่อง ดี เอ็ม ดี แล้วก็
ดีมดีมิวสิกแล้วก็ช่องเรา
อ่าใช่ ใช่ ขึ้นใจนะคะ ได้ก็ stream ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย หนูชอบบอกแบบนี้ สตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะแบบนี้
ครับ
โอเค ขึ้นใจ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก่งมาก พร้อมมากจริง
เนื้อเพลงจำขึ้นใจ พี่แม็กหล่อขึ้นใจ
ถ้าฟะ เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวนะ